สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ที่เห็นปากแดงเพราะว่าเพิ่งลงไลฟ์นะเพิ่งลงไลฟ์ปกติถ้าลงไลฟ์เสร็จถ้าขึ้นไลฟ์ไหนก็จะทาปากแดงเพื่อนๆค่ะ ปกติปกติ นี่กิจกรรม ตากบ้านตาก <laughs> ตากบ้านแบบตากผ้าครับเพื่อนๆค่ะตากผ้า เออนี่เลยนะชีวิตชีวิตวันเสาร์ครับเพื่อนๆค่ะ ข้างบ้านเขาก็ตัดหญ้าครับเพื่อนๆค่ะตัดหญ้าเสียงตัดหญ้าเนาะอืม นี่วันเสาร์นะเพื่อนๆค่ะ ปากก็แดงไว้ก่อนเนาะ นี่ บรรยากาศดีครับเพื่อนๆค่ะวันนี้ อืม อันนี้ไม่ใช่ดอกพันสิงโตนะ มันคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ดอกพันสิงโตเพื่อนกันอืม อันนี้ก็ดอกแฟเดอร์ตายแล้ว ขึ้น ลิงงอนเอ้ยไม่ใช่ลิงงอนสิฮันลอน ราสเบอร์รี่เพื่อนๆกับราสเบอร์รี่ ดอกลูพินเริ่มขึ้นแล้วนะ แต่ว่าผักกรูดดูสิโอ้ปีนี้เยอะมากนะผักกรูดอะดูสิปีก่อนไม่มีนะตรงนั้นแถวนั้นปีก่อนไม่มีเพื่อนๆกับ ปีนี้ยังขึ้นเยอะเลย อืม ดู เขาแข่งกันตัดหญ้านะกับข้างบ้าน บ้านนู้นก็ตัดหญ้าได้ยินได้ยินเสียง วันเสาร์ครับเพื่อนๆขาวันเสาร์นะไม่มีอะไร พูดแข่งกันพูดแข่งกับเครื่องตัดหญ้านี่ ดอกลูพินนี่สวยนะ มันหญ้านะขึ้นเอง สีม่วงจะเยอะ อันนี้ก็ ดอกอะไรเรียกซีเรียนซีเรียนนะสีขาวมีสีขาวสีม่วงแต่ว่านี่ที่ที่บ้านก็มีแค่สีขาวเนาะ หอมมันดอกมะลิกันบ้างอ่ะหอมมันดอกมะลิเนาะ ซีเรียน อันนี้ก็กุหลาบ กุหลาบป่า ปีที่แล้วยังกอเล็กนะปีนี้กอใหญ่น้ำได้น้ำเยอะนะ อันนี้สวัสสวัตวินแบรสวัตวินแบรลูกสีดำดำ ปีนี้ก็เป็นพุ่มอยู่แปลว่าฝนตกดี ปีที่แล้วแห้งแกรนเลย แอปเปิ้ลเป็นใบแล้วแอปเปิ้ล เป็นติดลูกอะ แต่ไม่ได้กินอะไรแอปเปิ้ลนี่คือมันไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ปุ๋ย <laughs> ว่างั้นเถอะ นี่มะยมฝรั่งว่ากันมะยมฝรั่งออก ปีนี้ก็พุ่มใหญ่นะ ดูสิแปลว่าปีนี้แปลว่าอุดมสมบูรณ์ ราบาเบอร์ก็น่าจะได้เก็บแล้วมั้ง เพราะเป็น เออ ต้องเก็บนะเพราะมันจะได้นี่ไงไม่เยอะ